เทคนิคเก็บไรผมให้เป็นธรรมชาติ เราจะไม่ตัดตรงแบบนี้นะครับ เราจะใช้กรรไกรนะครับ ใช้ปลายจิ้มเข้าไปแบบนี้ครับ จิ้มเข้าไปโดยการเอียงเล็กน้อย เราจะเอาความยาวออกนะครับ ผมจะได้เป็นธรรมชาติจิ้มเข้าไปในลักษณะแบบนี้ครับ เราตัดตรงก็ได้นะครับ แต่เราต้องใช้กรรไกรฟันปลามาเก็บในภายหลังนะครับ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคนี้กรรไกรฟันปลานะครับ เราไม่ต้องใช้นะครับ เมื่อเราได้ความยาวออกแล้วนะครับ เราก็แบ่งผมขึ้นนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปในลักษณะแบบนี้เพื่อลดความหนาของเส้นผม ให้ผมมีความพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยครับ เราจะจิ้มเข้าไปในลักษณะแบบนี้หรือจะเล้าปลายก็ได้นะครับ ใช้ได้หลายเทคนิคอยู่ที่ว่าเรานะครับจะเลือกใช้เทคนิคไหนในการทำงาน ไม่ตายตัวนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ น้องต้องการทรงมัลเล็ตนะครับ เปิดข้างไล่เฟดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่างศรขอเป็นกำลังใจให้น้องๆช่างใหม่ทุกทุกคนนะครับ